เทคโนโลยีดีเซลแห่งอนาคต แรงขึ้น เร็วขึ้น ประหยัดน้ำมันยิ่งกว่าเดิม ใหม่ ISUZU สองจุดสอง Ddi MAXFORCE
เราอยู่ที่สนามช้าง บุรีรัมย์นะครับ ซึ่งทาง Isuzu เนี่ยได้ชวนมานะครับ ซึ่งมาดูยนตกรรมนะครับของ เครื่องของดีเซลนะครับ ซึ่งได้พัฒนานะครับในการตอบโจทย์ความต้องการของ ลูกค้านะครับในส่วนนี้ ซึ่ง ISUZU สองจุดสอง Ddi นะครับ MAXFORCE นะครับในส่วนนี้ The Force นะครับ Future พลังใหม่กำหนดโลก ซึ่งแน่นอนนะครับว่า <coughs> ในส่วนตรงนี้นะครับ เราเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูนะครับว่าเราทดสอบดูนะครับว่าในส่วนของ พลังใหม่กำหนดโลกเนี่ยมันสามารถที่จะตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าได้อย่างไร เดี๋ยวตามผมไปดูนะครับ
ครับ ก็ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ในรถของ มิว เอ็กซ์ นะครับ ซึ่งแน่นอนครับรุ่นรุ่นนี้นะครับเป็นเครื่อง ดีเซลใหม่นะครับ ซึ่งตามที่เราได้พูดไว้นะครับว่ารุ่นนี้คือเป็น สองจุดสอง Ddi นะครับ MAXFORCE นะครับ อันนี้คือพลังใหม่กำหนดโลกนะครับ แน่นอนครับเมื่อเราเข้ามาเนี่ยตอนนี้บรรยากาศก็คือตรงนี้เป็นทางตรงนะครับ เพื่อเป็นทางตรงเนี่ยก็ค่อนข้างที่เขาไม่ได้กำหนดนะครับ คือทางก็คืออยู่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยหกสิบ เพื่อ ดูกำลังของเครื่องนะครับในขณะที่ขับนะครับ คราวนี้พอไปถึงข้างหน้านี่ครับเริ่มทางโค้ง ทางผู้จัดงานเนี่ยเขาได้กำหนดไว้นะครับว่าระยะประมาณ หกสิบ นะครับในเรื่องของการ ขับนะครับเพื่อความปลอดภัยสำหรับคนที่จะมาทดสอบในตัวนี้ ดังนั้นเนี่ยพอนานในส่วนตรงนี้รถคันนี้ นะฮะก็ถือว่าเป็น ค่อนข้างจะแรงดีนะครับและตอนนี้ที่ผมเปิดกระจกอยู่เนี่ยนะครับคือผมจะดูว่า เสียงที่เข้าข้างนอกมากับเสียงข้างในยังไงนะครับแต่ตอนนี้พอไปดูเสียงข้างในข้างนอกมาเนี่ยนะครับแล้วพอปิดกระจกปั๊บ เราก็รู้เลยว่าห้องโดยสารข้างในเนี่ยค่อนข้างที่จะเก็บเสียงได้ได้ดีทีเดียวในส่วนตรงนี้นะครับ นะครับส่วนความแรงเนี่ยผมชอบตรงไหนนะครับคือตรงเกียร์นะครับตรงเกียร์เนี่ยสามารถเชนไปที่หนึ่งกับสองนะครับถึงในส่วนตรงนี้มันเกิด ขุมกำลังในส่วนตรงนี้ค่อนข้างดีนะครับซึ่งรถคันนี้เป็นเกียร์อัตโนมัติแปดสปีดนะครับในตรงนี้ก็คือ Racetonic นะครับในส่วนนี้ก็เป็นแรงกระตุ้นนะครับที่ปัจจุบันแรงเร็วแล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยเพราะว่ารถคันนี้ ได้ผ่านการทดสอบอยู่ประมาณสองล้านสองแสน กิโลเมตรแน่นอนครับรอบโลกเลยนะครับในตรงนี้ถือว่าทาง Isuzu ได้การทดสอบนี้ค่อนข้างที่จะ ค่อนข้างจะละเอียดนะครับแล้วก็ต้องการที่จะทำให้การทดสอบของรถคันนี้นะครับก่อนที่จะไปถึง ผู้ใช้นะครับจะได้ มีคุณภาพในสินค้าที่ผลิตภัณฑ์ที่ทาง Isuzu ที่ได้คัดมานะครับและแน่นอน สองจุดสอง Ddi นะครับ MaxForce เนี่ยแน่นอนเป็นอะไรที่จะบอกเลยว่า แรงประหยัดน้ำมันนะครับซึ่งใครอยากที่จะไปชมหรืออยากจะไป ทดลองขับดูเนี่ยก็สามารถที่จะเข้าไป เดินไปทำโชว์รูมต่างๆทั่วประเทศได้แน่นอนครับในส่วนตรงนี้ ก็จะเปิดพร้อมกันทั่วประเทศในวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนพร้อมกับงาน Motor Expo นะครับก็ในส่วนตรงนี้ก็ถ้า ผู้ชมอยู่ที่ทางบ้านต้องการนะครับที่จะสัมผัสจริงๆว่าไอ้สิ่งที่พูดเนี่ยมัน มันจริงแค่ไหนก็ได้เลยครับ
ครับ
โอ้โหว่าเอียงมากๆเลยนะครับเมื่อกี้ผมไปลองเดินดูก็เหนื่อยเหมือนกันนะ นะครับ
ดีเราเบรกทำไมครับน้องอาร์มครับ
ครับ หยุดกลางเนินเลยนะครับเพื่อดูว่าระบบที่ช่วยในการออกตัวในทางลาดชันนะครับหรือ
ครับ
เอช เอส เอ เนี่ยนะครับทำงานได้แบบ smooth มากนะครับ จะออกตัวใหม่แค่แตะคันเร่งเบาๆนะครับรถเราก็ค่อยๆเคลื่อนมาแล้วโดยเฉพาะจังหวะไฮไลท์เลยนะครับการที่เครื่องมันมีเรียกว่าแรงบิดมากขึ้นสังเกตว่าเวลาลงทางลาดชันนะครับรถก็เรียกว่าค่อยๆเคลื่อนที่ลงมานะครับใช้
ถูกต้องครับ ถูกต้อง
Engine Brake จากเครื่องยนต์
ถูกต้องครับ ก็เป็นการอย่างที่คุยตั้งแต่ต้นนะครับเราไม่ได้ออกแบบใหม่แค่เครื่องครับเครื่องและเกียร์ต้องสัมพันธ์กันเพื่อความลงตัวในการที่ตอบสนองนะครับแล้วก็ช่วยในการฉุดลากนั่นเอง
เอาละครับตอนนี้นะครับเราก็อยู่ในงานเปิดตัวนะครับเครื่องยนต์ใหม่ของ ISUZU นะครับ สองจุดสอง Ddi MAXForce นะครับซึ่งคันด้านหลังผมนะครับก็คือ Highlander นะครับ สองจุดสอง Ddi MAXForce ครับสำหรับเครื่องยนต์ใหม่นะครับที่เป็นตัว สองจุดสอง นั้นนะครับมีการพัฒนาขึ้นจากเครื่องยนต์เดิมนะครับไม่ว่าจะเป็นแรงม้าที่ดีขึ้นถึง เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้า แรงบิดดีขึ้นนะครับอยู่ที่ สี่ร้อย นิวตันเมตร และความพิเศษนะครับแรงบิดที่รอบต่ำหรือว่า low speed torque ดีขึ้นถึง ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่าเรามีแรงบิดนะครับอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบห้า นิวตันเมตร ในระยะแค่ หนึ่งพัน รอบเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นใครนะครับที่คิดว่าการออกตัวนะครับขึ้นทางชันต่างๆ บอกได้เลยว่าตอบโจทย์ดีขึ้นอย่างแน่นอนนะครับหากพูดถึงเรื่องความประหยัดน้ำมันนะครับเจ้า Highlander คันนี้เนี่ยเมื่อเปรียบเทียบกับเครื่องยนต์เดิม หนึ่งจุดเก้า Ddi Blue Power นะครับอัตราการประหยัดน้ำมันดีขึ้นถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะฮะความทนทานก็เช่นเดียวกันนะครับเครื่องยนต์ใหม่เราทำการทดสอบมากกว่า สอง ล้านกิโลเมตรนะครับ ส่วน ส่วนตัวเครื่องยนต์เองเนี่ยในเรื่องของความทนทานก็จะมีตัว Timing Gear and Chain นะครับที่ขึ้นชื่อเรื่องความทนทานสุดๆของเครื่องยนต์ ISUZU ก็ยังมีอยู่เช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นมั่นใจได้ว่าเครื่องยนต์ สองจุดสอง ก็จะตอบโจทย์กลุ่มลูกค้านะครับหากใครเนี่ยสนใจเครื่องยนต์ที่ประหยัดน้ำมันสุดๆไป หนึ่งจุดเก้า Ddi Blue Power ครับใครที่สนใจเครื่องที่มีความ Speedy นะครับต้องการความแรงขึ้นนะครับก็มาที่ สองจุดสอง Ddi MAXForce นะครับหรือใครที่เป็นสาย High Performance ก็ขยับมาที่ สามจุดศูนย์ Ddi MAXForce นะครับก็จะมีหลากหลายทางเลือกให้กับคุณลูกค้าเลือกในการซื้อรถหนึ่งคันนะครับสำหรับตัว Highlander คันนี้เองนะครับนอกจากเครื่องยนต์ที่ดีแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นฟังก์ชันต่างๆเรื่องระบบความปลอดภัยหรือว่า เอ ดี เอ เอส นะครับก็มีมาให้ครบครันเพราะฉะนั้นใครสนใจปิกอัพดีๆแบบนี้นะครับก็มาชมกันได้นะครับที่โชว์รูม ISUZU ทั่วประเทศนะครับอย่างด้านหลังผมครับก็เป็นคันที่เป็น standard ใครอยากไปดูคันแต่งพิเศษเดี๋ยวผมพาไปชมครับ และด้านหลังผมนะครับก็คือเจ้า safety car นะครับที่เป็นรถในการดูแลการแข่งขัน ISUZU One Make Race นะครับซึ่งเราทำดีไซน์ใหม่ล่าสุดเลยนะครับสำหรับงานนี้แล้วก็สำหรับเครื่องยนต์ สองจุดสอง Ddi MAXForce นั่นเองนะครับความโดดเด่นของเจ้าคันนี้นะครับเมื่อมามองจากภายนอกนะฮะแน่นอนคือเรื่องสีนะครับเป็นสีม่วงพิเศษนะครับที่เราทำการพ่นนะฮะอันนี้ไม่ได้ wrap สติกเกอร์นะครับมาด้วยฝากระโปรงที่เป็นคาร์บอนจากอาคานะนะครับแล้วก็มีลิ้นชายล่างนะครับที่เป็นรถแข่งจากรายการ ISUZU One Make Race ครับสำหรับตัวล้อแม็กเองนะครับด้านข้างมาดูได้เลยนะฮะด้านข้างเป็นล้อแม็กนะครับขนาด สิบแปด นิ้วนะครับนี่นะฮะ สวยงามนะครับเบรกจาก Run Stop นะครับโดยเบรกหน้าเนี่ยขนาด หก pot เบรกหลัง สี่ pot นะครับตัวกระจกมองข้างเองก็จากอาคานะคาร์บอนเช่นเดียวกันพอเป็น safety car แน่นอนนะครับเวลาแข่งขันเนี่ยจะต้องมีตัวไฟไซเรนอยู่ด้านบนนะครับหากเข้าไปดูทางด้านในนะครับเบาะนั่งฝั่งคนขับก็จะเป็นเบาะ bucket seat นะครับ จาก Sparco นะครับรวมทั้งพวงมาลัยเช่นเดียวกันนะครับสำหรับคันนี้เองนะครับ บอกได้เลยว่าความพิเศษของมันนะครับเรานำรถคันนี้เนี่ยเข้าไปทำการ tuning นะครับจาก อี ซี ยู Shop นะครับเพียงแค่ สาม ชั่วโมงเท่านั้นนะครับทำให้แรงม้าเนี่ยจาก หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้าขึ้นไปอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับ torque อยู่ที่ ห้าร้อยสิบห้า นิวตันเมตรนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่สนใจรถเดิมๆครับเพียงแค่พ่วงกล่องเข้าไปก็ได้แล้ว สองร้อยห้าสิบ แรงม้า แต่ใครอยากไปไกลกว่านั้นอีก มีการ modify มากขึ้นกว่านั้นอีก การันตีได้ว่าไปได้ไกลขึ้นอีกเยอะแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นสาย modify นะครับผมก็แนะนำนะครับสำหรับเครื่องยนต์ สองจุดสอง Ddi MAXFORCE นะครับว่า ทำ performance ได้ดีขึ้นจากเดิม